bondilandtheseries ตอนเมื่อบอนนาน่าออกรสชาติใหม่
ลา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 เค้กกล้วยหอมบานาน่าชีสของเราทุกคน พี่ซื้อเค้กกล้วยหอมบานาน่าชีสมาฝาก
พวกเราสั่งมากินกันเรียบร้อยแล้วฮะพี่ปาร์ตี้
เอ้าแล้วทำไมไม่บอกพี่ล่ะขอกินด้วยดิ นี่รสชีสรสโปรดของพี่เลยนะ เอ๊ะทำไมบานาน่าของทุกคนไม่เหมือนพี่นะ
ก็บานาน่าเขาออกรสใหม่ไงฮะ
เอ๊ะทำไมบานาน่าของทุกคนมีสีเขียวอะ
ก็เป็นรสมัทฉะยังไงล่ะคะพี่ปาร์ตี้
ทำไมพี่ถึงไม่ได้กินรสมัทฉะ
ก็พี่ปาร์ตี้ไม่ซื้อละค่ะ อุ๊ย อร่อย เค้กกล้วยหอมมัทฉะบอนนาน่าถูกใจชามะนาวอีกแล้วค่ะ อร่อยเนอะชามะนาวชอบชอบ
จริง เข้มข้นหอมมัทฉะมาก
จริงฮะจริงฮะวิตซีก็ชอบ
อยากกินเค้กกล้วยหอมมัทฉะบานาน่าชีสบ้างอ่ะ ในที่สุดก็ได้กินเค้กกล้วยหอมมัทฉะบานาน่าชีสแล้ว อร่อยจนหยุดไม่ไหวเลยหูยว่าแต่เรากินจุกินเยอะแบบนี้เดี๋ยวต้องให้เจลลี่ไฟเบอร์ช่วยแล้วล่ะ เอ้ามีเต็มตู้เย็นเลยแล้วเราจะวิ่งไปซื้อทำไมเนี่ย
เรื่องราวของครอบครัวบอนดี้ที่บอนดี้แลนด์จะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในตอนต่อไปทุกวันเสาร์เวลา 10 โมง แล้วเจอกันตอนหน้านะทุกคน